ไม่ใคร่เชื่ออะไรโดยเฉพาะ เกี่ยวกับเรื่องวิญญาณได้บังเอิญบังเอิญมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่กำลังปลอดโปร่ง และผ่องใสมีแสงแดดแผดจ้าอยู่ในขณะนั้นเองอยู่ในขณะนั้น เขาได้แลเห็นพระอาทิตย์ทรงกฎมีรัศมีแจ่มใส งดงามมากถึงกับขนลุกซู่ไปทั้งตัวพลางร้องบอกให้คนอื่นๆดูและเมื่อทุกคนรวมทั้งข้าพเจ้าแหงนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าก็ปรากฏว่า เห็นพระอาทิตย์ทรงกฎ เป็นวงกว้างใหญ่มีรัศมีต่างๆสดใสงดงามเป็นสุภนิมิตอันดีอย่างยิ่ง และนับแต่นั้นมากิจการของบริษัทสุรามัชการสาขาเชียงใหม่แห่งนี้ก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นตลอดมาจนบัดนี้ และขณะนี้ได้ทราบว่าทางบริษัทได้จัดทำตำหนักถวายท่านท่านท้าวรณากาศพนาสูรใหม่พร้อมกับหล่อพระรูปมาให้ใหม่ด้วยใหญ่โตกว่าเก่ามากพระรูปเดิมรวมทั้งฐาน สูงประมาณหกสิบเซนติเมตรแต่พระรูปที่หล่อใหม่ไม่ ที่หล่อใหม่ทราบว่า มีขนาดสูงเท่าคนที่มีรูปร่าง <coughs> สูงใหญ่คนหนึ่งทีเดียวเป็นอันว่าเรื่องวิญญาณของอันศักดิ์สิทธิ์ของท้าว ท่านท้าวรณากาศพนาสูรอสูรเทพผู้ทรงฤทธิ์ซึ่งทำหน้าที่ปกปักรักษาและคุ้มครองป้องกันนครเชียงใหม่ในปัจจุบัน ซึ่งเคยเป็นอาณาจักร เวียงพิงหรือนครพิงมาตั้งแต่สมัยโบราณกว่า สองพัน ปีก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ เรื่องท้าวรณากาศพนาสูรอสูรเทพผู้ทรงฤทธิ์ แห่งอาณาจักรนครพิงซึ่งเขียนโดยพลโทสมานวีระไวทยะหรือพี่หมาน ที่เคารพรักของผู้เขียนก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ผู้เขียนมีความยินดีที่มีโอกาสนำเรื่องราวดังกล่าวลงมาในหนังสือ Lokthip เพราะจะทำให้ผู้ที่เข้าใจผิดว่าการที่พี่หมานล่วงล่วงรู้เหตุการณ์ที่ลี้ลับเกินความมนุษย์ธรรมดาจะทราบได้นั้น มิใช่การเข้าทรงหากทว่าเป็นผลจากการปฏิบัติธรรมของท่านนั่นเอง และถ้าหากใครรู้จักพี่หมานดีพอจะสังเกตได้ว่าพี่หมานเป็นผู้ถือศีลห้าอย่างเคร่งครัด สวดมนต์แต่ละครั้ง ต้องใช้เวลานับชั่วโมงทั้งมีความสมถะอยู่ตัวอยู่ในตัวความโลภความโกรธความหลงเกือบจะไม่มีในจิตใจของพี่หมาน แม้ก่อนกาลเวลาที่จะจากไปประมาณหนึ่งเดือนพี่หมานก็เคยบอก แก่ผู้เขียนว่าน่ากลัวพี่จะ มีอายุแค่เจ็ดสิบสองปีเท่านั้นและท่านก็มีอายุเพียง เจ็ดสิบสองปีจริงๆ ครับนี่ก็เป็นเรื่อง <coughs> เรื่องราวนะของ พลโทสมานวีระไวทยะนะครับ ก็เรา <coughs> มันก็มาต่อนะครับเรื่องผีมาเกิด ก็คุณทองทิวเป็นคนเรียบ รวบรวมมานะครับ ในชีวิตที่ผ่านมาเป็นเวลาหกสิบสองปีของข้าพเจ้า ออกจะพบกับเหตุการณ์ที่อัศจรรย์โดยไม่เคยคาดฝันมาก่อนอยู่หลายครั้ง ซึ่งทำให้ต้องมาขบคิดในภายหลังว่า เหตุไฉน จึงมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเช่นนั้นได้ <coughs> แต่กับคนทั่วๆไปที่เป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมเกิดแก่เจ็บตายเช่นเดียวกับข้าพเจ้า ทำไมเขาเหล่านั้นไม่ค่อยได้ประสบพบเห็นกันนัก แต่ก่อนที่จะหยิบยกเรื่องอัศจรรย์ที่เคยเห็นมากับในตาตนเองให้เล่าสู่กันฟัง ก็ใคร่จะนำเรื่องที่เกี่ยวกับวิญญาณเรื่องหนึ่งซึ่งเป็น พระนิพนธ์ของอดีตเจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณคือสมเด็จป่าสมเด็จพระสังฆราช วัดพระเชตุพนหรือวัดโพ อันมีชื่อว่าหนี้กรรมหนี้เวรมาถ่ายทอดกันฟัง ให้ฟังเสียก่อน เพราะพระนิพนธ์เรื่องนี้ ได้รับความสนใจจากพุทธศาสนิกชนเป็นอย่างยิ่ง ด้วยเป็นเรื่องที่อัศจรรย์อย่างที่ ไม่เคยมีใครคาดฝันว่าจะมีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นได้เช่นกัน มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง มาหาแจ้งว่าพระหลวงจีนจะขอพบมีเวลาว่างวันไหนบ้าง เด็กผู้หญิงคนนี้ความจริงเรียนจบม.สามมาแล้วเป็นเด็กที่มีอัธยาศัยดีฉลาดมีความคิดก้าวหน้า เเขานับถือผู้เขียนคือหมายถึงสมเด็จป่า เรื่องนี้เป็นเหมือนเป็นคนที่สนิทสนมกัน เด็กคนนี้ ฉลาดอย่างน่ารักน่าเอ็นดูจึงตอบว่า วันที่ยี่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยแปดเวลาบ่ายสองโมง จะมีเวลาพบได้หนึ่งชั่วโมง เมื่อเด็กคนนี้กลับไปแล้วคิดว่าพระหลวงจีนคงพูดกับเด็กเป็นที่เล่นที่จริง เพราะเด็กคงพูดว่าได้พูดว่าได้เคยคุ้นคุ้นเคยกับผู้เขียน ท่านจึงสั่งให้ มาถามถึงเวลาขอพบและคงคิดว่าเด็กคงไม่กล้ามาบอกให้ทราบความจริงเด็กกลับไปบอกตามที่กำหนดวันเวลาให้ เมื่อวันที่ยี่สิบห้า กันยายนสองพันห้าร้อยแปด เวลาเที่ยง ฝนตกใหญ่ คิดว่าคงไม่มีใครมา พระหลวงจีน ที่ส่งทูตมาแจ้งว่าจะมาพบคงติดขัดเพราะฝนตก ได้เวลาบ่ายสองโมงเศษจึงได้มาถึง ได้ความว่ามาติดฝนอยู่ที่กลางทางชั่วโมงกว่า พอฝนซายังไม่ขาดเม็ด พระหลวงจีนก็มาถึงเด็กหญิงคนนั้นก็มาด้วยพร้อมกับบิดาของเขา นานมากทีเดียวที่ไม่ได้พบพระหลวงจีนรูปนี้ ได้เคยถามพระยาศรีวิสารวาจา ถึงพระหลวงจีนเพราะท่านเป็นญาติกัน เข้าใจที่ เข้าใจว่าที่ถามนั้น คงทราบถึงพระหลวงจีนท่านจึงหาโอกาสมาเยี่ยมเป็นการแสดงอัธยาศัยอันดีงามแม้ท่านอายุร่วมแปดสิบปีแล้วก็ยังอุตส่าห์มาเยี่ยม พระหลวงจีนรูปนี้ทรงปัญญามากมีความรู้กว้างขวาง ทั้งทางโลกและทางธรรม ท่านเป็นนักเรียนภาษายุโรปประเทศอะไรลืมถามแต่รู้ภาษาอังกฤษดีมากภาษาจีนก็เก่งรู้สึกรู้ลึกซึ้งเชี่ยวชาญ ทางศาสนามหายานอย่างน่านับถือ การสนทนาปราศัยย่อมเป็นไปอย่างถูกอารมณ์คือพูดกันรู้ความ ท่านเขียนหนังสือหลายเรื่องล้วนแต่เป็นสาระควรแก่การศึกษา พูดถึงเรื่องจิตกับวิญญาณท่านว่าเป็นอันเดียวกันที่จริงถ้าพูดท่านพูดตามบาลีเพราะบาลีกล่าวไว้ว่าจิตนั้นคือวิญญาณวิญญาณนั้นคือจิต จิตนี้สิงอยู่กับธาตุสี่อันรวมเป็นรูปรูปมีชีวิตเคลื่อนไหวได้เรียกว่ารูปมีชีวิต วิญญาณนั้นชาวโลกเรียกว่าใจเมื่อตายแล้วเรียกว่าวิญญาณ เช่นพูดว่าร่างไร้วิญญาณ หรือ วิญญาณออกจากร่างแล้วชาวโลกชอบพูด ดังนั้นกายกายแตกวิญญาณดับไม่ได้พูดว่ากายแตกจิตดับ แต่ตามโรงพยาบาลก็จะมีห้องดับจิตคือเป็นห้องที่พักศพไว้ชั่วคราว ได้สนทนาเรื่องกรรม เวรหรือเวรกรรมที่ มีเรื่องเล่าที่น่าขบขันและน่าคิดเรื่องหนึ่งคือเรื่องในมุมหนึ่งของชีวิตของแต่ละคน บางคนเกิดมาเพื่อทวงหนี้บางคนเกิดมาเพื่อใช้หนี้ เรื่องชีวิตนั้นแปลกจริงรวมแล้วเป็นเรื่องของบุญ ทำกรรมแต่งทั้งสิ้น ผลของกรรมจะมีได้นั้น มันก่อสร้างไว้ที่ดวงใจกล่าวคือกิเลสมันแนะนำสั่งการและสะสมไว้ที่ดวงใจ ฉะนั้นจึงต้องสังวรระวัง ทำใจให้สะอาด ให้บริสุทธิ์อย่าให้ตกไปในอำนาจแห่งกองกิเลสถ้าลงไปคลุกคลีด้วยกิเลสสาสวะ แล้วก็เหมือนกับ โคลนละคนในน้ำที่สะอาด ฉะนั้นเที่ยว น้ำใสกลายเป็นน้ำขุ่นค้นหาความสะอาดไม่ได้ เป็นเรื่องที่จะต้องเสวยกรรมสนองเวรเป็นอเนกชาติ คนมีกรรมเกิดมาทวงหนี้นั้น มีเรื่องเล่าว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งมีทรัพย์ประมาณเจ็ดหมื่นเจ็ดสิบหมื่น เขาครอบครองสมบัติอย่างไม่มีความสุขเพราะเขาเป็นคนอาภัพ ไม่มีบุตรธิดาเป็นเครื่องปลอบใจจึงบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสมอๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งลูกหญิงชาย นั่งนอนอยู่อยู่ด้วยความหวังจนอายุย่างเข้าห้าสิบปี เพราะปรารถนาบุตร จึงจำต้องเปลี่ยนตัวภรรยาเสียบ้างโดยเข้าใจว่าภรรยาของตนเป็นไหมเป็นหมัน ถึงคราวที่จะเสวยกรรมและหมดเวร วันหนึ่ง พอออกจากประตูบ้าน เข้าไปจันหน้ากับชายคนหนึ่งจึงไต่ถามปราศัยกันขึ้น ชายแปลกหน้าผู้นั้นบอกว่าจะมาหาเจ้าของบ้านนี้ และบอกว่าจะมาจะมาทวงหนี้เอากับเจ้าของบ้านเศรษฐีเจ้าของบ้านยิ่งแปลกใจมากขึ้นมากขึ้นคิดว่า เราไม่เคยกู้หนี้ยืมสินใครเลยทำไมชายคนนี้จึงแจ้งว่ามาทวงหนี้ กำลังตกใจอยู่นั้นชายแปลกหน้าก็รีบเดินเข้าบ้าน ขึ้นบันไดเข้าห้องโน้นลงบันไดนี้แล้วหายไปหลังบ้าน เจ้าของบ้านมองดูจนชายแปลกหน้าหายไปทางหลังบ้าน จึงกลับเข้าบ้านด้วยความตกใจ เรียกคนใช้มาค้นหาชายแปลกหน้า ค้นกันจนทั่วบ้านไม่พบใครและไม่มีใครเห็น เศรษฐีเจ้าของบ้านระลึกถึงเหตุการณ์ด้วยความหนักใจ ต่อมาภรรยาเศรษฐีนั้นตั้งครรภ์ขึ้นสามีภรรยาดีใจคิดว่าจะได้ลูกสืบสกุลแต่เมื่อมานึกถึงเหตุการณ์ที่ชายแปลกหน้าบอกว่าจะมาทวงหนี้ เศรษฐีก็หวั่นใจขึ้นมาอีก และเมื่อภรรยาตั้งครรภ์นั้นร่างกายก็อ่อนแอสามวันดีสี่วันไข้ต้องเฝ้าพยาบาลรักษา เสียค่าหมอค่ายาไปเท่าไหร่เท่าไหร่ถ้าเป็นคนธรรมดาก็ต้องบอกว่าแย่แต่เศรษฐีมีกำลังทรัพย์ส่งเสริมกำลังใจอยู่จึงไม่สุวิตกมากนัก เรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องในการรักษาภรรยาของตนคิดว่าลูกนั้นเป็นสมบัติอันยิ่งใหญ่เท่าทรัพย์สมบัติทั้งปวงเพราะลูกนั้นปกครองสมบัติได้ คนมีทรัพย์สมบัติถ้าไม่มีลูกรับมรดกสมบัตินั้นไม่มีประโยชน์อะไรมากก็เท่ากับเป็นสมบัติของคนอื่น เศรษฐีนั้นได้ปลุกปล้ำถนอมลูกในท้องด้วยความ เหนื่อยยาก ด้วยความเสียสละ และด้วยความหนักใจนับแต่เด็กเกิดขึ้นในท้องต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนมาก เนื่องเนื่องด้วยคันบริหารและมารดาเด็กความดีใจเนื่องด้วยการได้ด้วยการได้บุตรจะหาอะไรเปรียบ เพราะบุตรเป็นยอดปรารถนาของทุกคน สามีคู่นี้สามีสามีภรรยาคู่นี้ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงด้วยเมตตาของแม่ ด้วยความกรุณาของพ่อแม้ชะตากรรม ของเด็กจะสามวันดีสี่วันไข้พ่อแม่ก็ไม่เปลื้องความรักและความสงสาร กลับทวีขึ้นอีก เด็กคนนั้นอาศัยการบริหารเป็นอย่างดีเจริญขึ้นตามวันตามคืนกำลังวังชาก็แข็งแรง ประกอบด้วยอนามัยดีเที่ยวนิสัยชอบเที่ยวชอบคบเพื่อนชอบออกนอกบ้าน เพราะความรักของผู้เป็นบรรดาบิดาจึงมีการใช้จ่ายเกินขอบเขตพ่อแม่ก็ไม่ว่าเพราะฐานะตนพอจะมีให้ลูกใช้ วันหนึ่งเด็กคนนั้นเกิดขัดใจกับเพื่อนนักเรียน บ้านใกล้เรือนเคียงเด็กที่ถูกตามใจจนเคยตัว ได้เอามีดจิ้มพุงเด็กเพื่อนกันเข้าอาการสาหัสพ่อแม่จึงกลบเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี ด้วยเงินจำนวนมาก เด็กคนนี้ได้ก่อกรรมทำเข็นให้พ่อแม่ ตามใช้หนี้ เงินระงับเหตุการณ์อยู่เสมอๆทำให้เกิดชอกช้ำและกำใจอย่างหนัก เมื่อเด็กอายุมากขึ้นการใช้จ่ายก็มากขึ้นเป็นเงาตามตัวบิดาของเขาได้ระลึกถึงเหตุการณ์ที่คนแปลกหน้าบอกว่า จะมาทวงหนี้หนีหายตัวเข้าไปในบ้านเสมอเมื่อถึงคราวจ่ายเงิน กาลเวลาผ่านไปโดยลำดับ จนท่านผู้เป็นบิดา มีอายุเจ็ดสิบปีเศษ เศรษฐีผู้เป็นบิดาได้จินตนาการถึงฐานะของตนว่า ลูกชายอายุยี่สิบปีเศษของเราตัวเราก็อายุเจ็ดสิบปีเศษนับว่าชรามาก ลูกชายตั้งแต่เกิดมาไม่เคยนำเงินเข้าบ้านเลย แม้แต่เพียงบาทเดียว มีแต่ขนเงิน ออกจากบ้านใช้จ่ายเลี้ยงเพื่อนฝูงเล่นการพนันใช้เวลาให้หมดไปด้วยอบายมุข คำเตือนของบรรดาบิดาไม่ได้ผลกลับขึ้นเสียงขู่ตะคอกเอากับ ผู้เป็นบรรดาบิดาเสียอีก เมื่อพ่อแม่ลึกถึงความหัวดื้อของลูกสุดปัญญาเข้าก็หลั่งน้ำตาออกมาเป็นน้ำตาแห่งความทุกข์ยาก บรรดาบิดาปรึกษากันว่าดูเถิดลูกเรา เราให้เงินทองใช้สบายไม่ต้องคิดอ่านทำอะไร เมื่อเราเผลอก็กลับเป็นคนมือไวใจเร็ว ช่วงเวลายี่สิบปีนี้ตัวเงินในธนาคารของเราเจ็ดสิบหมื่นก็หมด เครื่องทองเครื่องเพชรก็หมดที่ดินก็ไปแล้วเพราะลูกคนเดียวบัดนี้เราจนหมดตัวแล้วจะเหลือสมบัติและเงินยังชีพในราคาประมาณสองร้อย สองพันเหรียญ เมื่อหมดเงินก้อนนี้แล้วเราจะทำอะไร กินร่างกายก็แก่เฒ่าลงทุกวัน ทั้งสามีภรรยาอันอันตันใจยิ่งนักต่างคนต่างร้องไห้ปรับทุกข์กับน้ำตา คิดเห็นว่า ลูกคนนี้ตั้งแต่เข้าท้องต้องเสียเงินทองมากมาย แม้คลอดมาแล้วก็ต้องจ่ายทรัพย์เลี้ยงดูรักษาพยาบาล เมื่อเจริญวัยเป็นผู้ใหญ่ก็ใช้เงินเป็นเบี้ย หวงห้ามก็ลักขโมยไปจำนำจำนอง เกิดมาเพื่อทำลายแท้ เวรกรรมอะไรของเราหนอเศรษฐีผู้เป็นสามีนึกถึงถ้อยคำของชายแปลกหน้าที่มาหา และบอกว่าจะมาเก็บหนี้เราและหาแล้วหายเข้าไปในบ้านนั้นจึงค้นหาเหตุผลและเกิดความคิดว่า ชายแปลกหน้าที่บอกว่าจะมาทวงหนี้เราคงจะเป็นพวกสัมภเวสีหรือปีศาจมาเกิดเป็นลูกของเรานั่นเอง ตั้งแต่ได้ลูกคนนี้มาไม่มีอะไรเจริญขึ้นเลย และคิดต่อไปว่า เมื่อชาติก่อนเราคงฉ้อโกงเขามามากชาตินี้เขาจึงติดตามมาทำลายทรัพย์ของเราเวรกรรมนี้ทารุณจริงหนอและไม่รู้ว่าจะตามส่งผลสุดสิ้นลงเมื่อไหร่ เศรษฐีผู้เป็นบิดาคิดเห็นด้วยปัญญาของตนเองว่า สมบัติของเราทั้งหมดนี้จะลูกชายจะต้องผลาญต่ออีกถ้าไม่ตัดต้นเหตุเวรกรรมในชาติก่อน ในชาติก่อนคงไม่หมด อันหนึ่งสมบัติของเราทั้งหมดนี้ น่าจะเป็นสมบัติของเวรกรรม ตกเป็นของลูกชายทั้งสิ้นตัวเราหมดสิทธิ์แล้ว เราจะครองสมบัติอยู่ได้โดยวิธีเดียวด้วยการขอคืน เศรษฐีผู้เป็นบิดาจึงเริ่มทำงานตามความคิดของตนคือรวบรวมสมบัติทั้งหมดลงในบัญชี มีตัวเงินสดพร้อมด้วยราคาสิ่งของเป็นจำนวน สองพัน เมื่อเขียนเสร็จแล้วพอได้โอกาสโอกาสก็เรียกลูกมาชี้แจงว่าบัดนี้เรายากจนลงแม่เจ้าก็แก่ลงทุกวัน พ่อก็หมดกำลังทำมาค้าขายเพราะอายุมาก ตัวลูกก็ไม่ประกอบการ การงานอย่างไรใช้แต่เงินหาความสำราญตามภาษาคนไม่เอาทาน คบเพื่อนบ้านเกะกะละลานเสียแต่เงินแต่ทองสมบัติในบ้านเจ้าก็ลักไปจำนองจำนำจนหมดสิ้น สมบัติที่เหลืออีกประมาณ สองพัน นั้นลูกอย่าเอาเลยขอยกให้เป็นสิทธิของแก่พ่อและแม่ของเจ้าเถิดพ่อแม่จะได้เอาไว้กินเมื่อแก่ ลูกชายได้ฟังคำดังนั้นก็ไม่โต้แย้งคิดเห็นเสียว่า เมื่อยังตกเป็นของพ่อแม่เราก็ยังมีโอกาสขอใช้ได้อยู่นั่นเอง เราเป็นลูกที่ไหนพ่อแม่จะตัดได้ เมื่อต้องการ เงินข้าวขี้ค้านจะวิ่งนำมาให้ดังที่แล้วแล้วมาเสียอีกเมื่อเขามอบให้จึงเป็นเรื่องที่ไม่ควรหนักใจ